ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ หน่อหนึ่งน่ะพี่น้อง ยาวแล้วพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อพุ้น โอ้ อย่างจังเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น นี่ขนาดกอเดียวเด้พี่น้อง กอเดียวครับ กอเดียว เบิ่ง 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 ผมพาไปเบิ่งอีกก่อนจั่งมาเอาพี่น้อง พุ้น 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 เทิงพุ้น กอนั้นก็มีพี่น้อง อี เบิ่งดูพี่น้อง พอดีเผาซุป เผาซุปเนาะพี่น้องเนาะ เผาซุป เผาซุป เบิ่ง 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 พุ้น กอหนึ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น เบิ่งดู พอดีเลยนี่ นี่ บักใหญ่เลยครับนี่ เผาซุปพี่น้องเอ้ย หั่น หม่องผมมาเอามื้อนั้นเนาะ หั่นเนาะ เผาซุปมื้อนั้นมายังบ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเอาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่กอหน่อไม้เฮาผมพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง <laughs> นี่ผมพาไปเบิ่งครับ โอ้ ออกหลายเด้พี่น้อง ออกหลาย ออกหลาย ผมพาไปเบิ่งครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ หน่อหนึ่งน่ะพี่น้อง ยาวแล้วพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อพุ้น โอ้ อย่างจังเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น นี่ขนาดกอเดียวเด้พี่น้อง กอเดียวครับ กอเดียว เบิ่ง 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 ผมพาไปเบิ่งอีกก่อนจั่งมาเอาพี่น้อง พุ้น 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 เทิงพุ้น กอนั้นก็มีพี่น้อง อี เบิ่งดูพี่น้อง พอดีเผาซุป เผาซุปเนาะพี่น้องเนาะ เผาซุป เผาซุป เบิ่ง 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 พุ้น กอหนึ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น เบิ่งดู พอดีเลยนี่ นี่ บักใหญ่เลยครับนี่ เผาซุปพี่น้องเอ้ย หั่น หม่องผมมาเอามื้อนั้นเนาะ หั่นเนาะ เผาซุปมื้อนั้นมายังบ่ยาวปานนี้พี่น้อง เบิ่งนำกันอีกครับ พุ้น หน่อหนึ่งนะพี่น้อง นะ มาเอาซอยกันครับ มาเอาซอยกัน เพีย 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 ขึ้นมาเพีย พอดีเผาซุปเลยนี่พี่น้องเอ้ย มาครับ เอาพี่หน่อไม้นำกันครับผม พี่ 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 เอาหน่อนี้ก่อนน้องเอ้ย อึ๊บ นี่ครับ หน่อบักใหญ่เด้พี่น้อง อึ๊บ นั่น นี่แหละครับ หน่อหนึ่ง พุ้นครับ หน่อหนึ่งครับ พี่น้อง ยังบ่เอาครับ ผมเอาไว้มันยาวก่อนพี่น้อง ครับ เฮามาเอาหน่อนี้พี่น้อง หน่อแต่หน่อใหญ่ๆ ยาวๆ ไปเผาซุปพี่น้อง อู้ จังไรพี่น้องเอ้ย สองหน่อ เป็นหน่อบักใหญ่ พุ้น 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 เดี๋ยวเอาหน่อมา หน่อมาอีก นะครับ คลิปนี้ก็สิยาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย หน่อหนึ่ง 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 เอาครับ เอาหน่อนี้มา เอา เอาครับ เอา สามหน่อครับผม ต้มพร้อม เอา กินกับป่นครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง เป็นหน่อยาวๆ ครับ เผาซุปนะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นผมเอาไปเผาสองหน่อครับผม หน่อหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ฟันไปเลยครับ นี่ มันอ่อนเลยครับ บ่ต้องฟันนั่นครับผม อันนี้ก็บ่พอแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ครับ พอแล้วล่ะผมว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อนี่ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่ๆ เนาะ เบิ่งก่อน มีบ่ โอ้ เบิดแล้วครับ เอาห้าหน่อก็พอแล้วพี่น้อง ซุมนั้นจ่งไว้กินเที่ยวหน้าพี่น้อง <laughs> หน่อนี้บ่เอาครับผม ยังน้อยอยู่พี่น้อง เฮาเอาไปหม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาบ่เอา จ่งไว้ก่อนครับ อู้ หน่อหนึ่งทางนั้นเห็นพี่น้องเห็นบ่ หน่อนั้น เฮาสิเอาเลยครับพี่น้อง หน่อนั้น แล้วก็แป๊บเดียวนี่ครับ นี่ยาวนี่พี่น้อง หน่อนี่ นี่หน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สะออน ฝนตกมันออกดีเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้เนาะ เอาหน่อนี่หน่อหนึ่ง ตื่ม ตื่มครับผม ตื่ม ตื่ม โอ้ งามๆ เลยครับผม พี่น้องพุ่น ทางนั้นเฮาไปกินเที่ยวหน้าเนาะ พี่น้องเริ่มเผาแล้วครับผม ซุมนี้ก็สิต้มเนาะครับเนาะ ต้มก็จะกินกับป่นกับแจ่วไปกะปิไปเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย หากินบ่ยากครับ แนวกินบ่ยากครับ คืออยากหยังกินของธรรมชาติแหละครับผม พี่น้องเอ้ย นี่ ปิ้ง เผาหน่อไม้เนาะ หลังจากเฮาไปหามาแล้วพี่น้องเอ้ย เผาหน่อไม้ แล้วนี่ก็สิต้มแล้วครับผม ต้มเนาะ เผาซุปเนาะครับ ซุป ตอนนี้ก็สิต้มกินกับแจ่วกะปิ กินกับป่นปลาไปซั่นแหละครับ ปลาทูปลาหยังไปแล้วพี่น้อง กินง่ายครับผม อีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินครับ ไปอยู่ไสก็ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ ต้มด้วยหม้อหุงข้าวเฮานี่แหละครับผม ยังใช้ได้คือเก่าพี่น้อง หุงข้าว หม้อหุงข้าวเห็นบ่ มันไปขายได้พอ 10 บาทครับผม 5 บาท 10 บาทครับ มันซื้อพี่น้องเอ้ย เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ดีกว่าครับ